เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชอ YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios นะครับ Vios สวยใสปิ๊งเลย ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท รถเดิมๆครับเดิมๆบางๆ สีสันก็ยังโอเค ยังสวยปั่นหน่อยก็เงาฉ่ำ ทะเบียนนะครับ มีครบนะครับ พิกัดดูรถอยู่บางบัวทอง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ เพลงมีฟังไม่มีเหงา กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะไม่ขาดครับ เกียร์ออโต้ เดิมๆโรงงานครับ ไปขับใช้งาน คุ้มๆ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนั่นเอง เล่มมีนะครับ เล่มมีครบ แต่ภาษีขาดเกิน ก็เอาไปจดตอนโอนก็ได้ จดตอนไหนก็ได้ครับ ใช้เอกสารชุดเดียวกับชุดโอนได้เลย จดทีเดียวจดพร้อมกันได้เลย ประมาณ สามพัน บวกลบนิดหน่อยนะครับ จดด้วยโอนด้วยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ